สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันพฤหัสบดีที่ 29 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ให้ชื่อว่าเป็นไปไม่ได้งาช้างจะงอกจากปากวรนุช เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เราเชื่อมั่นนะครับ เราเชื่อมั่นอย่างสุจริตใจว่าบนโลกใบนี้และก็ในสังคมไทยเนี่ยความจริงย่อมมีหนึ่งเดียวเสมอครับ ไม่มีเรื่องอะไรที่จะสามารถโกหกปกปิดได้ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามเนี่ยความจริงต้องถูกเปิดเผยออกมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่วันใดก็วันหนึ่ง หลังจากที่เกิดเหตุการณ์สิ่งมีชีวิตที่ไร้จิตสำนึก ได้ใช้ชีวิตเพียงเพื่อขยายเผ่าพันธุ์และบังอาจกระทำการกระทบกับจิตใจพสกนิกรผู้จงรักภักดี ด้วยการนำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จเกี่ยวกับขบวนเสด็จพระราชดำเนิน 905 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีทั้งการบีบแตรยาวและก็เร่งขับรถยนต์ส่วนบุคคลจี้ขบวนเสด็จพระราชดำเนิน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น พอสังคมไทยเราตั้งสติได้เนี่ย ก็เริ่มที่จะเรียกร้องให้รัฐบาล ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในการถวายความปลอดภัยพระบรมวงศานุวงศ์ มีการเสนอยตินี้เข้าไปหารือในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร อย่างที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนายชัยธวัฒน์ตุลาธนได้โพสต์แสดงความเห็นเอาไว้ใน Facebook ชัยธวัฒน์บอกว่าการเจาะหนองระบายความขัดแย้งทางการเมืองที่เรื้อรัง ให้ทุกฝ่ายเย็นลงมากพอที่จะมานั่งคุยกันหาทางออกจากปัญหาความขัดแย้งในทางการเมือง นี่เป็นข้อความของชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเสียงเรียกร้องจากสังคมไทยเหมือนกัน เรียกร้องให้นักการเมืองบางคนเนี่ยควรจะต้องร่วมรับผิดชอบกับการกระทำอันมิบังควรของสิ่งมีชีวิตที่ไร้จิตสำนึก คือตะวันหรือทานตะวันตัวตุลานนท์ เหตุเนื่องจากเป็นผู้ปกครองและเป็นนายประกันที่ศาลเนี่ยวางเงื่อนไขให้อบรมสั่งสอนดูแลความประพฤติไม่ให้ก่อคดีซ้ำซาก และด้วยความเชื่อว่าเข้าอกเข้าใจตะวัน หรือทานตะวันตัวตุลานนท์และแบมอรวรรณภู่พงษ์เป็นอย่างดี จากวาทกรรมประดิษฐ์เลิศหรูที่บอกว่าทุกครั้งที่ผมไปหาคุณตะวันและคุณแบม ผมมองตาตะวันแล้วผมเห็นพี่พิมพ์ลูกสาวของผมอยู่ในนั้นด้วย แต่ว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ กลับไม่มีการแสดงความคิดเห็นและความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเลย แถมยังพยายามปลีกตัวออกห่างยืนยันหนักแน่นว่าไม่ได้เป็นนายประกันให้กับเมล็ดพันธุ์ที่ถูกใส่ข้อมูลชุดความคิดที่บิดเบี้ยวกลายเป็นอุปกรณ์การเกษตรเทียมเกวียน ดังกับสุภาษิตจีนที่บอกว่างาช้างไม่งอกจากปากสุนัข งาช้างก็ย่อมไม่งอกออกจากปากของวรนุชก็ฉันนั้น สำคัญที่สุดนะครับมธุรสวาจาย่อมไม่ออกมาจากปากของอัปรีชนเช่นเดียวกันนะครับ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรเนี่ยเรายังเชื่อว่าความจริงซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวเป็นสิ่งที่ไม่ตายและจะต้องปรากฏออกมา ที่สุดครับจดหมาย short note ฉบับหนึ่งจากคนที่เคยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลที่ชื่อว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จดหมายฉบับนี้เขียนถึงน้องตะวันหรือทานตะวันโตตุลานนท์และก็คู่หูก็คือน้องแบมหรืออรวรรณภู่พงศ์ ซึ่งเป็นนักกิจกรรมที่เคลื่อนไหว ในประเด็นที่จาบจ้วงและพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ เนื้อหาใจความเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนเจตนารมณ์ให้เป็นอย่างอื่นได้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ ผมคารวะหัวจิตหัวใจความกล้าหาญของทั้งคู่มากๆผมเองก็ละอายใจนะครับแต่ก็ต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาว่าวันนี้สังคมเนี่ยได้ลืมตาตื่นขึ้นเห็นถึงความวิปริตบิดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรม ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ใช่เพราะพรรคก้าวไกล แต่เพราะพวกคุณเนี่ยพวกเราทำน้อยเกินไปพวกคุณคือคนผลักดันสังคมมาถึงจุดนี้เชื่อเถอะว่าภารกิจของพวกคุณเนี่ยสำเร็จแล้วสำเร็จอย่างสวยงามที่สุดและผมต้องการให้คุณอยู่ร่วมฉลองชัยชนะของประชาชนร่วมกันกับพวกเราทุกคน ขอคารวะในความกล้าหาญของคุณทั้งสองคน นี่แหละครับบทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าข้อความเหล่านี้เนี่ยสิ่งมีชีวิตที่ไร้สำนึก คงยังจำกันได้ดีใช่หรือไม่และคงจะไม่ปฏิเสธข้อความเหล่านี้นะครับ เราได้อ่านทบทวน ไปมาเป็นสิบเป็นร้อยรอบด้วยวาทกรรมเลิศหรู เราคิด ได้ในมิติเดียวเท่านั้นว่าเป็นไปตามทฤษฎีสมคบคิด ท่านทั้งหมดคือกลุ่มคนในอุดมการณ์เดียวกันขบวนการเดียวกัน ไม่ใช่เพราะว่าเราอคติต่อพรรคก้าวไกล หรือว่าต่อต้านแนวคิดในการแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แต่มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าท่านเนี่ยคือคนกลุ่มเดียวกับกลุ่มที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าการกระทำของท่านเป็นขบวนการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เยี่ยงนี้แล้วเนี่ยนะครับ จะสรรหาวาทกรรมใดมาบิดเบี้ยวข้อเท็จจริงนี้ได้อีกแหละครับ โปรดจำเอาไว้นะครับงาช้างย่อมไม่งอกออกจากปากวรนุชแน่นอนครับ